ผมผมยอนดูมันสีอะไรวะสีทองวะ
โอ้โฮเหี้ย
สีฟ้า
ยากเลยว่ะ
มันไม่มีผม
สีฟ้าเหรอ เออมันเป็นหงอนนะ
ไม่ใช่ ฟ้า
เออ สีนี้ก็ได้ เออ เนี่ยแหละ
เออเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
อา
อันนี้แหละเอาแค่นี้เลย
เดี๋ยวก็ใส่หมวกแล้ว
โอ้โห
เออ <chuckles> ปิดผมมิดเลย
เหี้ย
เออ เนี่ยแหละ
ไอโอไม่ได้อยู่ในยานเหรอ
<chuckles>
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าอยู่ในยาน
ยอมดูโคตรรีบเลยเหี้ย
เหี้ยยอนดูจะขับยานแล้วดิเอาละครับตอนนี้ก็อยู่ในเกม Species Unknown นะครับหลังจากที่ไปตะลุยจอมยุทธมานานนะครับก็กลับมาเล่นเกมกับเพื่อนซะหน่อยนะครับก็เป็นเกมที่จะให้เราสำรวจยานร้างนะครับแล้วก็จะมีเอเลี่ยนหรือว่าปีศาจเนี่ยอยู่ในยานลำนั้นด้วยนะครับไปดูตัวอย่างมาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวก็จะเป็นยังไงก็เชิญรับชมกันได้เลยครับ
เฮ้ยกด F กด
คนข้างหลังอ่ะ
อ๋อนี้คือเปิดแมป
ข้างหลังอ่ะ
ไอ้โกนอย่านำสิโกน
เอาทำไมอ่ะ
<chuckles>
เฮ้ย
โอ้โฮเละขนาด
ถึงคอมแมนเอ็กแล้วอ่ะ
อ๋ออันนี้
นี้ใครจะอยู่
อันนี้คือฮิลใช่ไหมโอเค
ไหนฮิวฮิวได้ด้วยเหรอ
มีมีมีฮิวนี่ไงอยู่ใน map ก็ในตอนต้นเกมนะครับจะยังไม่มีอะไรนะครับมันจะเริ่มมีปีศาจออกมาเนี่ยก็คือตอนที่ reset ระบบเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนนั้นเลยยังไงถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ยไฟสว่างแล้วชิบหายแล้ว
เออ
เออ มึงอยู่ห้องเนี้ยแหละ
เนี่ยสี
โอเคงั้นก็ไป Black Box มึงไปไหนโกนมึงรีบไปไหน
อ้าว
ไอโอไอโอไอโอ๊ตทางไปมัน
อุ๊ย ๆ ๆ <chuckles> ตกใจ
เฮ้ย ใจเย็นอันนี้โทนี่สตาร์กเกม
ไอ้เหี้ย
ทาง
ตกใจเพื่อน
อันนี้อันนี้โทนี่สตาร์ก
<chuckles>
อ๋ออันนี้อันนี้เอาไว้ save ใช่ไหม โอ้โห
กูของกู
เอาไว้ เอาไว้แอบ
เอ้า เอ้าแล้วกู save ไม่ได้เลยเหรอมันได้แค่คนเดียวเหรอ อ๋อนี่ไง
อือฮึ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครอดไอโอ๊ตกดอีกแล้วเหรอสองคนสองสองรอบแล้วเหรอ
กูว่า
เฮ้ย
อันนี้กระตุก
เฮ้ย ๆเงาอะไรอะ
อ๋อโอเคเอ้ย
อ๋อ ไอ้เหี้ย
ว่าว่าว่า
เพื่อน
กูนึกว่าสนุกแล้วไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่มี
ตอนแรกก่อน
เงาเพื่อน
อะไร
<chuckles>
กูเปิดตรงนู้นเหมือนกันอะไปเฮ้ยไอ้โอ๊ตไอ้วิววิว
เฮ้ยเมื่ อกี้โอ๊ตกด
เฮ้ย เฮ้ย วิ่งดิวิ่งดิ
ผีผี
วิ่งดิ
เอาเขาทำไงดีวะเฮ้ยเออโดนโดน
เออ
ดีมันดี
ทำไงดีวะ
อย่าอย่าอย่ามองหน้ามัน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 
ตาย
จริงเหรอ
อย่ามองหน้าอย่ามองหน้า
ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้กอน
มันอย่ามองหน้ามัน
ไอ้กอนวิ่งวิ่งวิ่ง ปิดประตู
เหี้ยแล้วพวกมึงไม่บอกว่า
ทำไมถึงไม่ให้มองหน้า
ถ้าถ้ามองหน้าถ้ามองหน้ามันจะมันจะหักคอ
มึงวิ่งหนีมันดิวิ่งออกไปดิ
ไอ เอ่อไอตัวเนี้ยมันมันมันแพ้แช่แข็งหาหาที่มันเป็นแช่แข็งอ่ะแล้วก็แล้วก็ปืนยิงหรือไม่ก็ระเบิดอีกที
ทำไง ปืนจากไหนวะ
มันมีมันมี drop ตาม
กูเจอแค่
map อ่ะ
คือกูก้มใช่ไหม
เฮ้ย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 
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูหยิบให้ เอ้ยยิงไอ้โอ๊ตยิงมันยิง ยิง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 เออเออยิงยิงเข้าไป
บอกว่าห้ามมองหน้ามันไง
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ไอ้โอ๊ตยิงอีกยิงอีกยิงเข้าไปยิงอีก ยิง
สู้สู้สู้
เออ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  โอเคมันหายไปแล้ว
หายไปครึ่งหลอด
ไอ้กน ไอ้กนกูใส่กนกูใส่ไปเม็ดเม็ดหนึ่งแล้วมึงไปเอามาเพิ่มดิ
กูมีอีกเม็ดหนึ่ง
ใบอีกใบหนึ่งว่า
ใส่รัว
ต้องใหม่ทีละใบเนี่ยไอ้เหี้ย
ๆเออค่อยๆเสียบ
ไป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 
เสียบเร็วๆนี้กดไอ้เหี้ย
มันได้แค่นี้แอนิเมชันนี้
ไอ้เหี้ยเราไปเอาจุดก่อนเราไปเอาภารกิจให้เรียบร้อยก่อนไปแบ็
โอ้
ไอ้กนให้กูด้วยไอ้กนไอ้กนถือถังระเบิดมาปะ
คบ็อกกับเดิม
โอ้เอามามาแต่อุ้ยสองตัวเลยเหรอไม่นึงนึงตัวเดียวนี่หว่าอยู่ไหนวะ โอเค
โอเคตายยัง
ยิงเลยยิงเลย
เฮ้ยทำไมมันโหดจังอะ ไม่น่าสู้มันเลยที่เปลืองเลือด
เออเปลืองเลือดที่ไหน ไปละ กูกูจะตายเหี้ย
ไม่คือช่างไอตัวไอตัวมองหน้าช่างแม่งเหอะที่มันเปลือง
อืม ก็ quest ของ map นี้นะครับ จะให้เข้าไปปรับ balance ของ engine นะครับ ให้ไปที่ ห้าสิบ ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็หลังจากที่ปรับเสร็จแล้วเนี่ยพวกผมก็รีบวิ่งกลับยานกันเลยครับ ก็คือ quest ของ map นี้มีเพียงเท่านี้เลย มาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้ยมันเข้ามา
อุ้ยอุ้ย
มันเข้ามาได้ไงเนี่ย
เฮ้ยวัดยาเราเป็นอะไรอ่ะ
มัน
working อะไร
ผีมันเข้ามาเปล่า
เออได้แล้วได้แล้วขึ้นนั่งกูนั่งแล้วนะ
หายไปแล้วหายไปแล้วไปแล้ว
วู้
ไอโอ๊ตอะ
ผีมันเข้ามา
เหี้ยผี
ไอโอ๊ตอะเออ
เฮ้ยกูนั่ง
นี่มีปืนแล้วเว้ยแพ้วแพ้วแพ้ว ทำไมเหมือนเป็นที่เดิมเลยวะถ้าเกิดว่าอันนี้แบบว่ากูแบบรัดทิ้งได้เลยนะกูรู้กูพอรู้อยู่ คนละภารกิจนี่มันระเบิดอะแต่ว่าแค่ map มัน map เดิมไม่ใช่ ลองดูศพคนดิหัวยังอะไรหน้ายังหายอยู่ปะ
รถนึง
เฮ้ย
หายว่ะ
หน้ายังอยู่อ่ะเอาอ่ะ
แต่หัวมันทะลุอ่ะ
อุ้ยหัวทะลุเหรอมันมีมันมีตัวที่มันกินสมองอยู่เดี๋ยวลองอ่านแป๊บนึง
มึงมีข้อมูลมึงเฮ้ยกูเจอแล้วคนคนมันตามกูอยู่คนช่วยด้วย
มันมีชูเดอะวิตินกับ
คนต้อง คน
หืม
คนต้องทำไงต้องทำไงตัวเหี้ยเนี่ยทำไง
ก็กำลังอ่านอยู่เออ
ไม่ใช่ตัวนั้นคนกูตาย
เออ มันบอกว่าเอ่อวิธีการจะเจอกับมันก็คือห้ามห้ามอยู่คนเดียว
เฮ้ยไอวิวมันไอวิวมัน
Kill and destroy it
โดนรัวๆเลยโกนมันต้องวิ่งไปหาไอวิวก่อนโกน
ใช่ใช่ต้องไปต้องไปต้องไปเพราะว่าไอไอวิวอยู่คนเดียวมันต้องต้องอยู่ต้องอย่าอยู่คนเดียว
ไอ้คนมันเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมมันชื่อหุ่นยนต์ใช่ไหม มันเป็นหุ่นยนต์เจาะสมองมันเป็นหุ่นยนต์ใช้สว่านเจาะหัวกูอะเมื่อกี้
เอ้ย <laughs>
กูตายไปรอบนึงกูเสียตังค์กูเสียตังค์ร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยเฮ้ยเอ้ยแล้วทำไมกูต้องเป็นคนแรกที่โดนมอนมอนไล่อะ
อ้าว <laughs> ประเดิมเหรอวะ
นี่ไงตัวนี้ไอ้ตัวนี้แหละไอ้ตัวนี้แหละไอ้ตัวนี้แหละ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไอตัว
อุ้ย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 
ไอ้ไอ้ตัวไอ้คนไอ้นี่แหละแต่อยู่คนเดียวมันเจาะหัวมึงเลย
ใช่ใช่ต้องอย่าอยู่คนเดียวแล้วก็มัน
อุ้ยไอ้เหี้ย
มันบอกว่าต้องใช้เลเซอร์ในการแบบว่าจะจัดการโล่มันเอ้ยอย่ามึงอย่าเดินไอ้นี่กันดิ
ไม่คนมันยังตาฟ้าอยู่มันไม่เป็นไรถ้ามึงตาแดงเมื่อไหร่มันเจาะหัวมึงเลย มาโดนแล้วเฮ้ยช่วยด้วยดิ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูอยู่ กูกูช่วยมึงยังไงอะวิว โอ้โห <laughs> เฮ้ยกูอยู่กูอยู่กับเพื่อนกูอยู่กับเพื่อนกูอยู่กูอยู่กับเพื่อน
อย่า
คนไอ้คนว่ามึงอ่านผิดตัวคนไม่ใช่แล้ว
ตัวนี้แหละก็เนี่ยก็กูอยู่กับไอโอ๊ตไม่เห็นจ่อเลยเห็นปะเมื่อกี้นี้มึงอยู่คนเดียวไอ้วิว
เดี๋ยวเฮียไอ้ตัวมัน
ไอ้เหี้ยไอ้ไปโดนเจาหัวดุ้งเลยไอ้เหี้ย
พวกมึงเจอกันแล้วเนี่ย
ไปรับเพื่อนก่อนก่อนไปรับเพื่อนก่อน
ไอโอ๊ตมึงอย่าไปคนเดียวเดี๋ยวมึงก็โดนจ่อหัวหรอกไอ้เหี้ยค่อยๆไปเอ้าหายไปแล้ว
ไหนแล้วเนี่ย มาถึงแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไอ้วิวอะ
เนี่ยวิวมาแล้ว
มาแล้วมา ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปไปทางนี้ทางนี้อันนี้แหละเพราะ
เมื่อกี้ก็อยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้นี้เมื่อกี้เนี้ยมันจ้องมึงคนเดียวแบบ
ห่วย
มันต้องเป็นสองเงื่อนไขเว้ยอยู่ด้วยกัน
แบบในใน ในใน vision ของมันอ่ะเห็นมึงคนเดียวเว้ยวิว
เหมือนจุดเจาะหัวดุ้ง
เฮ้ยตรงนี้เอ้ยไอโอ๊ตตรงนี้มันไอ้นี่นี่ไอที่เปิดท่อปะเอ่อที่ต้องไปเปิดก็คือสามห้าแปดแล้วทำไมมันมีมันมีมันมีสองฝั่งวะ
เป็นสองท่อสองสี
สีฟ้าคือสามห้าแปดเดี๋ยวจดก่อนแป๊บนึง
และและเลเซอร์คืออะไรอะ
นั่นสิ
เลเซอร์คืออะไรวะไม่เข้าใจ
เปิดแล้ว แล้วก็ขาดสามกับ
เหลือสามกับห้า
ห้า
แปดมันสุดที่อันนี้สามกับห้ามันก็ต้องเดินกลับไปดิ
แล้วไปทางนี้อะทางนี้คืออะไรวะ
อันนี้หก
ไอ้คนไปคนเดียวโดนแล้ว
กดกลับมาทางนี้ก่อน
ไอ้คนไปคนเดียวโดนแล้ว
โอ้ยแย่แล้วเออไอ้เหี้ย
ไอ้คนอยู่คนเดียว
วิววิว
เออ
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยอยู่คนเดียว
เอ้ยก็กูแค่วิ่งตามท่อเอง
ห้องห้องนี้ไม่ใช่แล้ววิวห้องนี้ไม่ใช่แล้ว
มันมาแล้วอยู่ข้างหลังมึง
เหรอเออมาแล้ว
อันนี้อันนี้มันเลี้ยวเข้าเข้าซ้าย
มันมองเรายับเลยวะเอาไปดู
เข้ามาทางนี้ปึ๊บ
ไอ้โอ๊ต ไอ้คนจะวิ่งเอ้าชิบหายโดนนะ
ไม่มีไม่มีมันหายไปแล้ว
เครื่องยนต์นี่เครื่องเทอร์ไบน์
นี่ไงสาม
เฮ้ยที่มันลงมาอีกแล้วเฮ้ยมันลงมาอีกแล้ว
เอ้ยอยู่ไหนเอ้ยอยู่กูอยู่พวกกูอยู่อยู่เป็นแก๊งพวกกูอยู่เป็นแก๊งเอ้ยไปไหนนี่นู่นนู่นตรงวาววาวสามอยู่ตรงนู้นพวกมึงมานี่มานี่
เอ้กูอยู่ พวกกูไม่
อ่าไปดิมน้ำเนี่ย
นี่อ่ะสามนี่เห็นเปล่าเออโอเคมันอยู่ฝั่งโน้นมันอยู่ฝั่งโน้นอ่าเอ้ยมันไปแล้วโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูติดอะไรกูโดนอะไรเมื่อกี้เลื่อนรถปื๊ดปื๊ดนี่ไงห้าโอเคเปิดเลยอันนี้
นี่ห้านี่ห้านี่ห้า
นี่ไง
แปดเออ
ครบ
โอเคงั้นไปห้องคอเลยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกมึงพวกมึงอุ้ยเหี้ยน่ากลัวจริง
กูช่วยได้ มันเห็นกูเห็นมัน
<laughs> อย่า
มึงไปไอ้กดกูมึงบอกดิกูมากับเพื่อน
เออกูมากับแก๊งไอ้เหี้ย
เออเห็นมากับเพื่อนกูไม่ทำหรอก
มึงไม่อยากโดนเจาะสมองสักทีหนึ่งเหรอวะคน
เออมากับเพื่อนไม่ท
กูโดนไปแล้วไงไอ้เหี้ยมึงยังไม่เคยโดนไอ้โอ๊ตเอาซะ
ำถ้ามึงอยู่
ไอ้เหี้ยกูไม่กูไม่อยากโดน
หน่อยปะล่ะ
เออเดี๋ยวยิงเดี๋ยวโดนจับ
น้อง มึงโดนน้องไอจีสมองอะ
เออแท็กโชว์เรียกว่าอะไรเออเหี้ยกูมากับเพื่อนกู
น้ำหอมมึงมันอร่อยอ่ะคนนี้รสชาติเยี่ยมมา
โอเคไป
เหี้ยกูเป็นกูเป็นจะเป็น first blood ตลอดเลยกูเบื่อไอ้เหี้ย
ต้องไปกด
โอเคกดเลยโอ้โหตาจะบอดว้าโอ้โหตาจะบอด
กดกดเลย โอ้สว่าง โอ้ สว่างวาบเลยตรงนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันแปลกๆว่ะเหี้ยมาดิมาดิ
ภารกิจคือยิง ภารกิจคือยิงเปล่ายิงเลยนะ
แล้วในนี้มันเข้ามาทำอะไรอ่ะหรือว่าหรือว่ามันเป็นแล้วแต่ภารกิจหรือเปล่าวะอันนี้เราอาจจะแบบไม่ได้จำเป็นเปล่าวะ
ภารกิจไอ้วอ
ไปเร็วไปเร็ว
วอมันต้องออก
ไปไหนอ่ะ
วิ่ง
อุ้ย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 
พ่อมึงกูตายดิอย่างงี้ ร้อยเลย
<laughs> เอ้าวิวตายได้ไงอะ
ไอ้โกนต้องวิ่งกลับไปแล้วไอ้วิวไอ้เหี้ยห้องเมื่อกี้นี่ปั่นดีว่ะกูว่าแล้วมันมีกลิ่นไอ้เหี้ย
<laughs> ไอวิวตัวสลายไปเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเสียงแบบป๊อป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 ตุ้ม
ไอ้เหี้ยห้องนี้อีกแล้ว
อันนี้น่าจะต้องทำให้มันระเบิดเลยปะ อันนั้นก็ต้องแบบปั๊มไปเลยใช่ปะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้ยมันได้มากกว่านั้นอีกว่ะสองร้อยเปอร์เซ็นต์
ปล่อยดิ ไอ้คนรีบปล่อยเร็วคนไปเร็วมันระเบิดไอ้เหี้ย
โอ้
แต่มึงวิ่งไม่ทันนะมึงไปเลยเหี้ยกูวิ่ง
ได้อยู่มั้งมันมันน่าจะให้เปิดสองฝั่งปะ
กูเลี้ยงก็แต่ไม่น่าอยู่ไปเออ ไปสิเหี้ย
เอ้ยอะไรอ่ะทำไมเอาไมพวกมึงรออยู่ตรงนั้นอ่ะ <laughs> โอ้ย
กดดีนี่
เออ
ไปเลย สองร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้วินไป
ไปไปไป
อุ้ย
อุ้ยยังอยู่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 พวกพวกกูมามาเป็นแก๊ง
ไอ้นี่ไอ้เหี้ย
รีบไปเหี้ยรีบไป
เฮ้ย มันจะจับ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  เฮ้ยใครยิงอ่ะใครยิงอ่ะไอ้เหี้ย เอาแล้วใครโดนจี่สมองไปแล้ว
ไอ้วิว
ไอ้วิวอีกแล้วเหรอ
ใครมันใครทำมันรี ใครทำมันรีเทคอ่ะ
ไอโอ๊ตเดี๋ยวดิโอ๊ตมันยิงใช่ไหม ไอวิวอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ว่ากูไม่ กูไม่เกิดแล้วไปเลย
เอาไม่เกิดแล้วเหรออ๋อเออว่ะ
อยู่แค่นิดเดียว
ได้แหละได้แหละเกมมันคงไม่ไอ้นี่หรอกมั้ง
เออ เหลือตั้งหนึ่งนาทีไอ้เหี้ยเมื่อกี้เห็นอยู่เลยครับ
เอาหนึ่งนาทีเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยไอโอ๊ตไอโอ๊ตข้างหลัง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 ปิดเร็วไอโอ๊ตปิดเร็วปิดเร็ว
เฮ้ยคน ไอ้คน ไอ้คนมันไอ้คนมันตาแดงตลอดเวลาเลยว่ะแสดงว่ามันมัน
อ๋อเออแสดงว่ามันอาจจะไอ้นี่หรือเปล่าวะแบบพอพอเราไป overload มันก็เลยตาแดงอะไรเงี้ย
บ้ามันเลยข้างเลย
นั่งนั่ง
ไปเร็ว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  อีกสามสิบวิ
มีผู้เสียสละหนึ่งนายที่
<laughs> โดนน้องไอจีสมองเข้าไป โอ้ต้องรีบออกจาก
ภารกิจนี้
ระยะระยะระเบิด
ภารกิจนี้มีคนเสียชีวิต ดูนี่มันโอ้โหโอ้โหฟันฟัน
โอ้โห คน
โอ้ยเอ้ยเหี้ยสอนทำสมจริงด้วยว่ะระเบิดในอวกาศไม่มีเสียงไอ้เหี้ย
ไอ้คน ไอ้ไอ้
เอ้ยเกมเกมมันใส่ใจอะเนี่ยโอ้โห
ไอ้ ไอ้คนมึงใส่แบบพี่อะไรสองร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้วบอกว่า โคตรแรงเลย
อะไรนะ
ใส่สามสองร้อยเปอร์เซ็นต์แรงจัด
<laughs> ไม่มันต้องสองร้อยหรือเปล่ามันถึงจะ overload อ่ะ
เออว่ะมันเออว่ะนะโอ้เราสองร้อยเนาะ
เออเรียบร้อย
เนี่ยร่างกูไม่เหลือซากเลย
<laughs>
ไม่เหลือซากเลย แม้กระทั่งในอวกาศก็ไม่เหลือเลยเลย กูกูดูอะไรไม่ได้เลยคนกูน่าจะเหลือจัดเหลือศูนย์นะเกิดใหม่มันจะบ่อย
อุ้ยไอ้เหี้ยได้เงินโคตรเยอะอ่ะไอ้วิวโอ้ยวิวมันศูนย์ไปเลยอ่ะเออเอ้ยแป๊บนึงกูกูให้เงินมึงได้กูให้เงินมึงได้โอ๊ตให้ให้เงินไอ้วิวเร็ว
ให้ยังไงอ่ะ
เนี่ยกดกดไปที่หน้าไอ้วิวอ่ะกดไปที่ไอ้สองห้าแปดอ่ะแล้ว
อ๋อ
ไม่กูตอนนี้กูยังไม่เกิดเลยถ้ากูเกิดมากูจะเป็นคนชีวิตใหม่อ่ะดิกูจะเป็นร่าง
ให้สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยวิว
อ่ะกูให้สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยวิว เอาไป
เออพวกมึงออกพวกพวกมึงกลับบ้านนะที่ที่กูจะเกิด
ก็คลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับแม่เอเลี่ยนนี่สนุกมากๆเลยนะครับ เพื่อนของผมนี่โดนจี่สมองไม่หยุดเลย โอเค ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก็ครั้งต่อไปจะเป็นเกมไหนหรือว่าจะกลับมาเล่นเกมนี้อีกรอบหนึ่งก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับทุกคน